มาพบกับคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยใช้ไพ่ The GITA นะครับ พยากรณ์ในเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพ สับไพ่จำนวน เก้า ครั้งก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จากนั้นเลือกไพ่สี่ใบนะครับ การงานการเงินความรักและสุขภาพ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ครบสี่ใบเรียบร้อย ด้านการงานสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างท่านที่เกิดวันศุกร์ต้องลงมือทำด้วยตนเอง จึงจะประสบผลสำเร็จ ถ้าหากให้คนอื่นทำมีโอกาสที่จะผิดพลาดได้มาก ต้องคิดเองทำเอง อย่าไว้ใจใครในช่วงนี้ จะต้องทำด้วยตนเองจึงจะดีนะครับ การเงินสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นั้น จะต้องลงมือไขว่คว้า โอกาสรออยู่ข้างหน้า หากไม่มุ่งมั่น ไม่มีความมั่นคง ไม่มีความแน่นอน มัวแต่ลังเลโอ้เอลังเลใจอยู่ โอกาสผิดพลาดที่จะสูญเสีย ผลกำไรต่างๆที่จะได้มาสามารถเกิดขึ้นได้ง่าย ดังนั้นการเงินจะต้องมีการวางแผนสำหรับธุรกิจต่างๆ สามารถลงมือทำได้ แต่ต้องมีการวางแผนให้ดี ด้านความรัก เป็นความรักที่ต้องฟันฝ่าอุปสรรค พิสูจน์รักซึ่งกันและกันจนเข้าอกเข้าใจตกลงปรงใจ มอบรักให้แก่กัน หากความรักกำลังเริ่มต้นขึ้น ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ อย่าด่วนตัดสินใจให้ดูกันนานๆนะครับ สุขภาพของท่านที่เกิดวันศุกร์ ระบบฮอร์โมนผิดปกติ ระบบน้ำในร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงปั่นป่วน ทำให้เกิดอาการไม่สบายใจ ฮอร์โมนไม่สมดุล ร่างกายผิดปกติได้นะครับ ครับ นี่ก็คือคำทำนายดวงชะตานะครับ สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ ไว้พบกันในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ